อ่าสวัสดีพี่น้องปังไปสุกูสุคนเด้อ มื้อนี้เรา สิมาหาจับอึ่ง นี่ครับ
หน้าอึ่งหน้า
ฝนตกฝนตกครับฝนตกครับ
จับอึ่งได้อันนี้
อึ่งครับปอด คือหลายแท้นี่พี่น้องพี่น้อง เบิ้งนี่เบิ้ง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  ปื๊ดนี่
เดี๋ยวมาแน่น้องไอ้กอบ
พี่น้อง ไข่เด้อนี่เด้อไข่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 เอ้ยนี่เบิ้งเซียน
ไข่ขโมย โอ้โหโอ้แทบโห
อืม เบิ้งเซียนเขาจับเด้อครับนี่โบด พี่น้อง อืม
ได้บักไหลยังนุ่งเนี่ย
อืมพอได้อยู่พี่น้องเปิด อุ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้อง ปาดไข่ไข่ ไข่บักหลายนี่เฮ้ย ต้มใส่ใบมะขามนี่เด้อพี่น้องเด้อ
มื้ออื่นข่อยสิต้มใส่บักคำแบบแซ่บๆ
อืม อืม
<laughs> ให้เบิ่งครับ
อันนี้ เอารายงานตัวหน่อย
คุณปอน
รายงานตัวหน่อยเซียนเซียนเซียน
ครับ
เฮ้ยมันก็เตะจมูกวะ อืม
ครับ
เอา
นี่ได้จุมื้อนั้นนะ
ดีมากจะมามา
สวัสดีครับ
เอา
ผมเสียนแปงครับ
อ่า อ่า
ได้บาไลแล้วครับ ได้สำเนียงครับ
พามาดูเซียนแป่งครับ มืดพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เบิ่งแล้วน้ำลายไหล
อื มโถโถโถเบิ้งเบิ้งเบิ้งขี้ขี้มันเบี้ยขี้
โซกวยนึง
แกแกแน่แน่แน่เบิ้งเด้อแน่แน่โว้ยมันแกเออแน่
เดี๋ยวจะ
เบี้ยอืม
เดี๋ยวจะกวนเทลโจดูไว้ไว้
อืม
ใครอยากกินกบไข่มาบ้านไวๆนะครับ พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพ
อืม อืมอย่าอิจฉาเด้ออย่าอิจฉา
ลาวลาวเลย
ก็ได้เว้ยดึง ดึงส่วนลาวเนาะ
ต้นกล้วยให้น้อง
เอา
อ๋อ
มองสวัสดียุ่งวะ
ใบผู้เดียวสู้
ชอบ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 เอานี่ฮะ
ในโซลหมอกันเลย
ได้ดึงดึงสู้
มาแถวคาราโอเกะ
นี่พี่น้องพี่น้อง เซียนมาแล้วนี่โบดอันนี้เซียนวุฒเด้อดิ
พูด
เปิดเบิ้ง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 
ดาวเบิ้งดาวแน่เบิ้งดาว
เบิ้งก่อน เบิ้งเซียนวุฒก่อนนี่
ได้ถุงน้ำแข็งมานำ
อืมอ่า
กลมทาง
นี่ เซียนวุฒเด้อดิวุฒ
เออตรงใจ
อู้เน่เนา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 สัตว์เน่เน่เนาสัตว์ เลียเบี้ยเลียเบี้ย
ตาโกเล
ตัวเสร็จตัวกอง
เออเสียพอดีเงอ
อู้เวตาดาอื จวดนะเขียนร้อยห้านี่บ่บ่น่าจวด เอาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งของเซนบุตร ปาดพี่น้อง
โถไปจะมาตามมันน้องโถน้องรับโจนี่
เบิ่ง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 
รับโจนี่
อือหื
รับตามโจโถ
อ
เยอะเจ๊ยังให้ละ เนี่ยเป็นบุญกระจก
พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
นิ่ง
มื้อนี้มาหมานเด้อมื้อนี้
นิ่งกูดูใส กูดูใสอือ่แต่โดนแรง
พอได้ต้มอยู
ก็ลอยลอยเนาะ
กำลังม้วนพี่น้องฝนกำลังตก อืม ตอนนี้ฝนกำลังตกเด้อพี่น้องปาดมีแต่เซียนเลยนี่ ปล่อยให้ไปเออแน่
เส้นเราเส้นเราเส้นเรา
แน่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 บ่ให้แน่ เบี้ยแน่ เออสลกอยน้องเอ้ยแน่แต่ก็เสียดทีน่ะไป
ใช่ไหน
อืมพอกินอยู่พอกินอยู่พี่น้อง มื้อนี้บ่อดเด้อมื้อนี้ ใส่บังเซียนนะ เออ คือรอแท้เย้
จะรอบัก แม่มาโถครับไหน ไหน
ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกอยู่นะครับ เราก็ นั่งรอก่อนครับตอนนี้ก็ อันนี้หนึ่งกระสอบ สองกระสอบ สามกระเตาะอันนี้ สี่กระสอบครับ
พูดพูดเบิ่งเสียงของแท้พูด
ปาดนี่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 เบิ่งเซียนเด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อเซียนเบียร์เด้อนี่เซียนเบียร์แต่นี่ เหล้าขาวเออเซียนเบียร์นี่เบิ้งนี่พี่น้อง เบิ้งเด้อ
เปิ้น
ปาดพี่น้อง ไข่ทั้งนั้นโอ้ย น้องเอ้ย
บ่อยากเว้า
เอ
บ่อยากเว้าเว้าแล้วสิน้ำลายสิแตกนะน้ำลายน่ะ
อ ผู้ใดอยากได้ โลละสี่ร้อยนี่ นี่เซียนเซียนไม่ได้เซียนเด้อนี่
ไปเฮา
อันนี้ก็เซียนแป้ง
กลับรถ
นี่ก็เซียนนี่ก็เซียนคือกัน
กลับรถเมื่อบ้าน
อืม เอาเด้อพี่น้อง เราก็ไปต่อไปหาต่อว่ามันสิได้บ่อืม นี่พี่น้องได้อีกแล้วปัดบังเซียนนี่ เบิดบังจับนี่ ปัดไข่เด้อไปนี่พี่น้อง ปัด นี่เด้อพี่น้อง เป็นทั้งน้ำ นี่ปัด มีน้ำแล้ว มีกบอยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นป่า มืดโพด ตอนนี้กำลังเดินอยู่ฮะ สองตาครับพี่น้อง ก็ พอได้กินอยู่ฮะเพราะว่า มากันหลายคน มากันหลายคนก็ เฉลี่ยกันแล้วก็ ประมาณคนละ สามโลถึงสี่โลได้ฮะ นี่ครับมันเป็นร่องน้ำ แล้วฝั่งนู้นก็เป็นป่า พอเป็นป่าปุ๊บ กบออกมาครับอือ พี่น้องคืนนี้แบบ มันหมานกันเลยฮะอืม เดี๋ยวผมจะ สรุปคลิปให้ดู ทีหลังฮะว่ามันมันมัน เรามากันกี่คนได้คนละกี่ตัวกัน นี่พี่น้องเจอแล้ว อันนี้คือเรียก อึ่งยาง นี่ เห็นไหมครับนี่เพื่อนๆทุกคน นี่ เปิดลงน้ำ จบ อดเลยพี่น้อง ใส่ล่ะมันอยู่ใส่ล่ะ จบแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับพี่น้อง ก็ หาจับเรื่อยๆครับนี่ครับเรามาเจอที่รถแล้วครับว่า เราจะมาดูกันว่าได้เยอะขนาดไหนครับ อืม ดูเสียงครับพี่น้อง ปัด อืมพี่น้องครับสามกระสอบแล้วครับ
กูไทยภาษารถมึง
บังเซียนบังเซียนนี่บังเซียน เซียน บังเซียน บ้านนี้เซียนทังนี่เปิด อันนี้เซียนถังครับเออ
เออเริ่มมีเลย
นี่ ดูดูเซียนครับอ้าวสวัสดีสวัสดีพี่น้อง หน่อยครับทักทายพี่น้องก่อนครับ
เอาดูดูครับดูครับนี่
เออเอาดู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 ครับแกะเลยครับแกะแกะ
แกะอีกแล้วครับ วันนั้นปลาไหลวันนี้วันนี้
เอ้
วันนี้อึ่ง
ย ดูครับพี่น้องพี่น้องดู ดูครับ
เฮ้ยคุณจนละ เอาคุณโจ้คุณโจ้
โอ้กุโจกุโจกุโจ หลุดแล้วครับโอ้
เอาเลยเอาเลยอะไรนั้น
เปิดปุ๊บหลุด นี่ครับ
ได้มันแก่
ดูครับพี่น้อง
น้องบุญไงล่ะกูจบ
เปิ
มันมวยมันล่ะ เอาไทยได้ไทยไทย
ด
แพ้เยอะ
ฤดูแรกในการหากินครับจับอึ่งครับ
ไอ้บุญบ้าแล้วล่ะ
นี่
จะกินยังไงเมิดเนี่ย
มาดูหน้าตาแต่ละเซียนครับตอนนี้คือผมจำ
อันมันนี่ไงยันเดลแล้วกี่
ผมจำชื่อไม่ได้ครับตอนนี้
เดลพวกเฮีย
เดินนะ
ก็ เซียนก็มีหลายคนครับ
ไม่ วันนั้นได้งูน้ำ
นี่ดูครับพี่น้อง
ทีมงานในบ้า
ทีมงานในบ้าครับดูครับ นี่ครับนี่ก็เตะ
ฉายาเรา
ก็เยอะมากเลยครับพี่น้องดูครับนี่
เราพันแล้วกดไป
ดูครับอันนี้ครับ
ถ้าตกอีกเอาไม่หมด
ดูครับ บาน มาใครอยากกินครับโลละสี่ร้อยนี่
นี่ยี่
ดูครับดูครับ นี่ครับ
แต่กดค้างล่ะ
คืนนี้เราก็มาสนุกสนานกันแบบ
เออจะโชยบอมแรง
โอ้น้องไอ้ฮอนเซลลังปลา
ทีมงานไอ้บ้าครับอืม ฝากกดติดตามและกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทีมงานไอ้บ้าครับ
ตะวันให้เป้าล่ะ
แล้วก็กดไลค์ให้
อืม
เครื่องปลอด
ไป
มองตรงว่าตอนนี้
อะ ของตูก็ไม
อันนี้ก็เซียนบุตร
พูดมานาพูดมานา
่
อันนี้ก็เซียนถัง
ปะให้ไปตามแมวรังอยู่
นี่ดู นี่ดูอีกเซียนครับ ปื้อ
โฆษณา
เออติดทะกี่บ้านให้เป้า
แล้วถึงให้เมามันอ่ะ
ไอ้ตึงโตมาแน่แล้วล่ะเนี่ยตึง
แต่เราไม่บอกฮะว่าอยู่ที่ไหนครับอยู่ใกล้ทางใหญ่ครับอืม
มาให้รีเบ็ดร้อยล่ะ
นี่ครับดูอีกเซียนครับ
ในรีเบ็ด
ปาดดูครับ
มีแต่มาเป้ง
บางคลิปบางก็เดินคลิปบึ้ง
เต็มเลยนี่ครับ
เส้นห้อง
ปาด
ไล่ไล่บอลไป ที่ไหนกลางตัวบอเม่นเม่น
เป็นหกมันจรัด
อ๋อชายาเนาะ ชายาเนาะเสือวันจรัส
อ๋อไม่แล้วเนาะ
กี่มาใส่แต่ง
ทีมรถนะ
อัดตามหมู่มั้ง
เอ้ยจีรถเจกันนะมาจีบ้าน
เนี่ยก็จะรู้จักนะ
สารถละแป้ง
โอ้ก็ใครยางมาผิดเก่งใครแดงพลัมตึกจีอ่ะ
โอ้ยพอตองก็ตองเย็น
ต่อก็ต่อรู้
ไม่ใช่เซียนครับ นี่ครับเรามาทั้ง
วันนั้นกินปลาไหลกับงูน้ำวันนี้กินอึ่ง
อืม นี่ครับพี่น้องเอ้ย
อึ่งนะ
ดูครับดูครับ โอ้โห ยกไม่ได้ครับไม่ได้
ดูครับดูครับดูครับ นี่ไม่เอาเยอะนะนี่ไม่เอาเยอะเอา
อ้าว แต่
ดูครับดูครับ
แต่ซอนไอ้สั่ง
สู้เทียนฮกบางจะนักไม่ได้ครับ
เลอะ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  นี่ครับเอาเลอะบ้างเลอะบ้างเลอะเหรอแต่
ผมเลยว่าครับ
นี่ครับ ไม่ต่ำกว่าหกโลฮะ แล้วกระสอบมีกี่กระสอบครับอืม
แต่แกคุยสองทีมแก
โอ้น่าเนาะ
โอ้
โอ้